เรามาดูคำที่สะกดด้วยแม่กนกันนะคะ
แม่กน แขน บ้าน นอนครับ ที่สะกดด้วยแม่กนครับ เดือน ล้าน ทานครับ
กดด้วยแม่กน วัน คน ชั้นครับ
อันนี้เป็นแม่กนครับ เพื่อนบ้านกันครับ
แยกกลมแม่กนค่ะ กิน กินอาหาร ดิน ดินโป่ง ดินเหนียว ดินทรายค่ะ หวาน ของหวานค่ะ
โอเค
คำที่สะกดด้วยแม่กนมีคำว่า เช่น ชื่นบาน ป้อนค่ะ ด้วยแม่กนมีคำว่า หนู เล่นเงิน ค่ะ
แม่กนครับ มีคำว่า ก้อนหิน งาน เส้นกันครับ
ด้วยแม่กน มีคำว่า งาน เล่น ป้อน